นี่ฮะ ไม้มะขามอบ วันนี้จะอบจาก กิ่งเล็กๆพวกนี้ก่อน กิ่งเล็กๆนี้นะครับไม้มะขามนะจะใช้เครื่องนี้ตัด ตัดแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า มันเล็กแค่ไหนนะเดี๋ยวอบมาตรงนี้ เมื่อวานอันนี้อบตะโก อบตะโกนะครับโอ้นี่ไม่แห้งนะ นี่ไม้มะขามก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม้มะขามเล็กขนาดนี้ไม่รู้จะจะได้แค่ไหนนะเดี๋ยวลองวัดความชื้นดู เอ่อเครื่องวัดความชื้น อยู่ไหนเอ่ย เครื่องวัดความชื้นเครื่องวัดความชื้นอ๋ออยู่นู่น เดี๋ยวนะครับ นี่เป็นไม้ที่เอาไว้สต็อกไว้นะ เดี๋ยววัดความชื้นดูก่อน เอาไปไว้ไหนเนาะ อ๋ออยู่นี่เครื่องวัดความชื้นอยู่นี่โอ้ อันนี้เครื่องวัดความชื้นนะเครื่องนี้ดีมากเลยเนี่ย เครื่องวัดความชื้นนี่ดีมากเดี๋ยวลอง วัดดูนะครับก็วิธีทำก็ง่ายๆนะเปิด เปิดปุ่มนี้ก็ขึ้นแล้ว ศูนย์ศูนย์โอเคเราไปลองมาวัดความชื้นดู ก็ความชื้นก็ สิบเจ็ดสิบแปดนู่นนะครับสิบเจ็ดสิบแปดนู่นแหละไม้ยังไม่หมาดนะครับจะลองดูนะครับอบไปเลยนะฮะอันนี้จะอบไปเลยนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ก็พอได้นะครับ สิบเจ็ดสิบแปดนะครับใช้ถังใช้ถังรุ่นนี้นะครับ อันนี้ใส่เข้าไปนิดหนึ่งละ ใส่เข้าไปเป็นไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองมาอบดูว่า เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะดูกันนะว่ามันจะได้ผลอย่างที่เราคาดหวังไว้หรือไม่นะเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วก็จะเอาอันนี้ใส่ทีหลังข้างบน ใส่ข้างบนอีกทีนะครับ อ่ะ แค่นี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองมาดูกัน